ด้วยแฟนเพจโทรมาปรึกษาทนายว่าตนเองโดนศาลพิพากษาไปแล้ว และก็เกินระยะเวลา 10 ปีหลังจากพิพากษาแล้วตนเองมาซื้อทรัพย์สินซื้อที่ดินยังถูกยึดอีกหรือไม่ ด้วยโจทก์หรือว่าเจ้าหนี้นั้นเมื่อยื่นฟ้องศาลพิพากษาแล้ว เจ้าหนี้มีสิทธิ์ที่จะสืบหาทรัพย์สินและก็ยึดอายัดทรัพย์สินของลูกหนี้ภายในระยะเวลา 10 ปีเท่านั้น เมื่อพ้น 10 ปีแล้วเจ้าหนี้ไม่สามารถที่จะทำการใดๆยึดอายัดทรัพย์สินของลูกหนี้ได้ ซึ่งในเคสนี้ลูกหนี้ก็เมื่อพ้น 10 ปีก็ไปซื้อทรัพย์สิน แล้วก็บางครั้งก็รับโอนมรดกมา เมื่อเจ้าหนี้เขารู้ว่าลูกหนี้มีทรัพย์สินขึ้นมา เจ้าหนี้ก็ไปขอคัดถ่ายที่ดินจากสำนักงานที่ดิน หรือว่าสำนักงานขนส่งในกรณีที่เป็นรถยนต์เลยมาตั้งเรื่องขอยึดทรัพย์สินเพื่อขายทอดตลาด <coughs> ต่อเจ้าพนักงานบังคับคดี เมื่อเจ้าพนักงานบังคับคดีดูคำฟ้องคำพิพากษาแล้วเกินระยะเวลา 10 ปีแล้วเจ้าพนักงานบังคับคดีก็จะไม่รับเรื่องยึดอายัดทรัพย์สินเพราะเกินระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดแล้วแปลว่าเจ้าหนี้ไม่สามารถที่จะทำการใดๆในทรัพย์สินของลูกหนี้ได้เพราะเกินกำหนดหน้าที่ของกฎหมาย กฎหมายได้วางกำหนดสิทธิหน้าที่ของแต่ละฝ่ายไว้เจ้าหนี้จะต้องสืบหาทรัพย์สินของลูกหนี้ให้ได้ ไม่ว่าทรัพย์สินของลูกหนี้นั้น บางครั้งลูกหนี้นำไปแอบไปซ่อนไว้ หรือว่าไปยักย้ายถ่ายเทหรือว่าอาจจะเปลี่ยนชื่อเป็นของลูกหลานของตนเอง มันเป็นหน้าที่ของเจ้าหนี้จะต้องเค้นหามาให้ได้ หากไม่สามารถเฟ้นหามาได้ภายในระยะเวลา 10 ปีก็หมายว่าเจ้าหนี้เสียเปล่า ซึ่งเงินทองและก็ค่าเสียหายที่ตนเองเสียไป แต่ไม่สามารถที่จะเรียกร้องเงินคืนจากลูกหนี้ได้ ถ้ามองเป็นภาษาไทยก็คือเจ้าหนี้นำเมื่อลูกหนี้ผิดนัดนำคดีไปฟ้องศาลมีคำพิพากษาเจ้าหนี้จะต้องดำเนินการค้นหาทรัพย์สินของลูกหนี้ให้ได้ ลูกหนี้อาจจะแอบซ่อนเปลี่ยนชื่อเป็นบุคคลอื่น หรือบางครั้งก็อาจจะมีมรดกของพ่อแม่มาแต่ว่าลูกหนี้ยังไม่เจตนาที่จะรับอาจจะไปฝากไว้กับพี่น้อง เป็นหน้าที่ของเจ้าหนี้หรือว่าหน้าที่ของผู้รับมอบอำนาจหรือว่าทนายของเจ้าหนี้จะต้องสืบแล้วก็ยึดทรัพย์ให้ได้ หากไม่สามารถที่จะสืบยึดทรัพย์ได้ ก็แปลว่าเจ้าหนี้นั้นเสียเปล่านะครับสูญเสียทั้งเงิน สูญเสียทางค่าใช้จ่ายต่างๆค่าทนายค่าหน้าศาล เสียเวลา แต่ไม่สามารถนำเงินมาชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้ได้ นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่น่าเศร้าของเจ้าหนี้ที่ไม่สามารถที่จะบังคับคดียึดทรัพย์ได้ แต่ทุกอย่างมันต้องอยู่ในกรอบของกฎหมาย หากท่านมีปัญหาเกี่ยวกับการยึดทรัพย์ การสืบหาทรัพย์สินนั้น มีอะไรที่สามารถที่จะสืบหาทรัพย์สินของลูกหนี้ได้ เราจำเป็นต้องบุก เราต้องมีค่าใช้จ่ายขนาดไหน รีบไปปรึกษาทนายความที่ท่านรู้จัก แต่หากท่านไม่รู้จักทนายคนใดโทรมาปรึกษาทนายณัฐยินดีให้คำปรึกษาครับ หากท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you.